สวัสดีค่ะ พบกับรินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ รินจะมาตามเรื่องนะคะ ที่รินโอนเงินผิดบัญชีไปเมื่อวันที่ 16 หรือ 17 มิถุนายนนี่แหละค่ะ จำนวนเงิน 4,000 บาทนะคะ โอนผิดไปเข้าบัญชีคุณน้อยทวีวัน หรือว่าน้อยวันทวี รินบ่แน่ใจเด้อค่ะเด้อ จำนวน 4,000 บาทนะคะ รินก็จะมาแนะแนวทางนะ ถ้าสมมติใครเจอเหตุการณ์แบบรินนะคะ เดี๋ยวรินจะขอบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นความผิดของรินล้วนๆนะคะ เป็นความเร่งรีบ เป็นความไม่รอบคอบ เป็นความใจร้อนนะคะ รินเป็นคนที่ใจร้อนนิดนึงนะคะ นั่นแหละ ก็เลยโอนผิดบัญชีไป แต่ก็ไปใส่ร้ายว่า <laughs> เสี่ยปุ๊นะคะ สิ่งที่รินจะแนะนำนะคะ อันดับหนึ่งก็คือให้เฮานะคะ ไปลงบันทึกประจำวันนะคะ แล้วก็เอาสลิปที่เราโอนผิดนะคะ แล้วก็เอาสมุดบัญชีหรือว่าเลขบัญชีของเราให้ตำรวจไปด้วยนะคะ ว่าให้ทางตำรวจนี่เพิ่นแจ้งความ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับเงินคืนให้โอนเข้าบัญชีนี้นะคะ ให้เฮาเอาตัวนี้ไปนำนะคะ แล้วสองนะคะ หลังจากที่เราได้เอกสารแล้วนะคะ ให้เราเอาไปยื่นนะคะ เอาไปยื่นบัญชีปลายทางที่เราโอนเงินผิดนะคะ ให้เขาส่งเรื่องต่อไปที่ธนาคารคู่กรณีนะคะ มื้อนั้นรินโอนจากไทยพาณิชย์บอกคะ ไปกสิกรนะคะ ที่จริงอ่ะรินต้องเอาเอกสารเนี่ยไปยื่นที่ธนาคารไทยพาณิชย์ แต่ทีเนี้ยรินน่ะรู้จักกับน้องที่เขาทำงานที่กสิกรนะ รินเป็นลูกค้าเพิ่นอยู่นะคะ รินกู้เงินเพิ่นอยู่ เพิ่นก็บอกว่าเอามานี่เดี๋ยวหนูจัดการส่งอีเมลให้นะคะ ก็ขอบคุณน้องป๊อปนะคะ สาขาพิบูลมังสาหารนะคะ ที่ดำเนินการให้พี่นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะออกมาจากสถานีตำรวจนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดภายใน 3 เดือนนะ รินยังไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ที่คือโอนผิดไปเนี่ย ก็ให้เข้าไปหานั่นตำรวจเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นรับแจ้งความไว้ เดี๋ยวเพิ่นจะดำเนินเรื่องให้นะคะ ทีนี้ก็ผ่านมาประมาณ 3 วันนะคะ รินก็ได้รับเมสเสจจากธนาคารไทยพาณิชย์ว่าได้รับคำร้องเรียนเรื่องการโอนเงินผิดบัญชีแล้วนะคะ ธนาคารจะดำเนินการภายใน 20 วันนะคะ รินก็รอนะคะ อีกประมาณ 7 มื้อถัดมานะคะ อีก 7 วันหลังจากยื่นเรื่องแล้วนะคะ ธนาคารเพิ่นก็ส่งอีเมลมานะคะ แล้วก็โทรเข้ามานะคะ แล้วก็บอกว่าเพิ่นดำเนินการให้แล้ว แต่ว่าไม่สามารถติดต่อเลขบัญชีปลายทางที่รินโอนให้ได้นะคะ ให้รินกลับไปที่สถานีตำรวจนะคะ ให้ตำรวจเขาดำเนินเรื่องขั้นตอนต่อไปนะ ก็คือว่าเพิ่นติดต่อบ่ได้ บ่สามารถติดต่อได้ รินก็ว่า เอ้า สรุปรินบ่ได้เงินแม่นบ่นะคะ เพิ่นก็บอกว่าให้เข้าไปหาตำรวจเบิ่งก่อนนะคะ ทีนี้รินก็ถือเอกสารอันเก่านะคะ ไปหาตำรวจนะคะ ตำรวจเพิ่นก็บอกว่า ทางธนาคารติดต่อไม่ได้ใช่ไหม เอ้า เพิ่นก็เลยดำเนินเรื่องให้ ก็คือปริ้นทะเบียนราษฎร์ออกมานะคะ ก็เจอเป็นคุณน้อยนะคะ มีอยู่สองคนนะคะ เป็นคุณยายอายุ 72 หนึ่งท่าน แล้วก็อายุ 74 หนึ่งท่านนะ <laughs> รินเห็นแบบนั้นรินก็คิดในใจอะล่ะ โอ้ย รินบ่เอาก็ได้ค่ะคุณตำรวจนะ คิดในใจนะ เงิน 4,000 บาทนี้รินคิดว่ารินหาได้นะคะ และอีกอย่างมันก็เป็นความผิดพลาดของริน รินก็บอกท่านตำรวจว่า ถ้าจั่งซั้นเนี่ย เงิน 4,000 เนี่ย หนูบ่เอาก็ได้ เดี๋ยวรินน่ะขอยกเงินให้เพิ่นไปเลยนะคะ ก็ถือว่าเราทำบุญกับคนแก่นะคะ ให้เพิ่นใช้ ให้เพิ่นจ่ายซะ อีกอย่างหนึ่งก็ 72 74 แล้ว เพิ่นก็คงจะบ่รู้เรื่องอันนี้ดอกค่ะ หรือว่าถ้าเป็นธนาคารโทรไป เขาก็คงจะไม่สะดวกใจที่จะคืนให้ เพิ่นอาจจะคิดว่ามิจฉาชีพแม่นบ่คะ เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะนะ นี่ท่านตำรวจเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยัง เดี๋ยวทำตามขั้นตอนไปก่อน อย่าพึ่งนะคะ ให้เพิ่นดำเนินเรื่องก่อน เพราะว่าเงินเฮา เฮาแค่โอนผิดนะคะ เฮาก็มีสิทธิ์ที่ได้คืน เดี๋ยวคุณตำรวจเพิ่นสิดำเนินเรื่องให้นะคะ แต่ว่าก็เว้าไปซื่อๆซะ มันก็เป็นความผิดพลาดของริน 100% นะคะ บ่ได้เป็นความผิดของไผนะคะ ที่เราเร่งรีบ ไม่ตรวจสอบให้รอบคอบนะคะ ถึงเฮาสิคิดว่าเป็นบัญชีของเฮานะคะ แต่ว่ามันอาจจะผิดเพี้ยนก็ได้ <laughs> ก็ขอให้ตรวจสอบนะคะ แล้วก็หลังจากที่รินกดเงินผิดปุ๊บนะ รินฟ้าวโทรไปที่ธนาคารนะคะ บ่มีประโยชน์ค่ะ พี่น้องจ๋า ไม่มีประโยชน์เลย ถึงแม้ว่าคุณจะโทรติดภายใน 3 วิ 4 วิก็ช่างนะ เพราะว่าเงินมันได้โอนไปแล้วนะคะ คงอายัดไว้ไม่ทันนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือว่าเฮาไปแจ้งความไว้โลดค่ะ ไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันนะคะ แล้วก็เอาเอกสารไปให้ธนาคารนั่นแหละ แล้วก็รอนะคะ รอต่อไป หลายๆ คนก็โอนผิดหลายอยู่เด้อค่ะ ก็มีคนเข้ามานะ คนเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ตำรวจเพิ่นก็เว้าให้ฟังหลายคน หลายเคส หลายกรณีคือกันว่ามีคนโอนผิดแบบนี้แหละก็เยอะเหมือนกันนะคะ กะบ่เป็นหยังค่ะ ได้คืนก็ดีใจ แต่ถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่ารินทำบุญช่วยคนแก่ให้คุณยายทั้งสองแล้วกันนะคะ ขอบุญกุศลที่เฮ็ดนะคะ ขอให้รินร่ำรวยร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เอามาเล่าความคืบหน้าให้แฟนๆ เพจเพิ่นได้รับรู้นำกันนะคะ ที่มื้อนั้นได้หลงโยนความผิดให้เสี่ยปุ๊ไปนะคะ รินก็ขอโทษเสี่ยปุ๊ด้วยแล้วกันนะคะ จั่งใดเมียก็ให้อภัยแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ